สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวน่ารักน่ารักที่เห็นแล้วอบอุ่นใจจริงๆครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณภาพจากเพจแกรนสปอร์ตด้วยที่ได้มีการเปิดเผย ภาพน่ารักน่ารักเมื่อโค้ชอ๊อดได้พบเจอกับชัชชุอรโมกศรีที่นครราชสีมา แน่นอนนะครับว่าตอนนี้สาวไทยของเราก็กำลังเตรียมตัว เตรียมแข่งขันรายการศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับ แล้วโค้ชอ๊อดก็มาอยู่ที่โคราชด้วยนั่นเองครับทำให้เราได้เห็นภาพโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น เมื่อโค้ชอ๊อดพบเจอกับชัชชุอรโมกศรีมีการโผกอดกันน่ารักจริงๆครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นน่ารักสุดๆไปเลยครับ ระหว่างโค้ชกับนักกีฬาอย่างชัชชุอรแน่นอนนะครับว่าชัชชุอรเธอก็ติดทีมชาติมาตั้งแต่รุ่นโค้ชอ๊อดเป็นผู้ฝึกสอนแล้วให้บุ๋มบิ๋มติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบสี่สิบห้า เลย แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ปลุกปั้นบุ๋มบิ๋มมาจนมีวันนี้ครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วดีต่อใจจริงๆครับ ซึ่งสาวไทยของเราจะมีลงสนามพบกับออสเตรเลียในนัดแรกวันที่ สามสิบ นี้ รอเชียร์รอให้กำลังใจสาวไทยของเรากับการเป็นเจ้าภาพที่ดีไปด้วยกันครับ